ซึ้งใจมากเลยค่ะ วันนี้เมื่อกี้นั่งอยู่ข้างบนนี้ โอเค ขอบคุณค่ะ ภาพที่เห็นในวันนี้ เป็นภาพ ที่น่าซาบซึ้งใจมาก นี่เป็นภาพในประวัติศาสตร์ที่คนรุ่นใหม่ที่คนรุ่นพวกเราออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเรากัน ทุกวันนี้นะคะจีนเดินไปที่ไหนเนาะก็จะมีคนถามว่านี่ใช่น้องจีนที่ ไปตะโกนด่าประยุทธ์หรือเปล่า นี่ใช่น้องจีนที่มีคลิปโดนจับด่าตำรวจหน้าหอศิลป์หรือเปล่า ค่ะคนนี้เองจีนพุธิตาชัยนันท์ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลเขตสี่เบอร์ห้าค่ะ ค่ะ ถามว่าหลายคนเนาะ บอกว่า ทำไมจีนถึงกล้า ทำไมถึงกล้าขนาดนี้ บางคนบอกว่า ทำไมจีนถึงไม่มีมารยาท ทำไมถึงทำแบบนี้กับผู้หลักผู้ใหญ่ แต่จีนอยากจะบอกว่า สิ่งที่จีนทำลงไปนั้นมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่พวกเขากระทำกับประเทศชาติบ้านเมือง มันน้อยนิดมากมันน้อยนิดมากๆมันน้อยนิดมากๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่คนเสื้อแดงจะต้องสูญเสีย ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองคนที่แสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างจากผู้มีอำนาจในรัฐ จะต้องถูกปลดปล่อยนิรโทษกรรมประชาชนทั้งหมด ใช่ค่ะใช่ค่ะถูกต้องค่ะ พ่อแม่พี่น้องของพวกเรา ที่จะต้องเข้าคุก มีเพื่อนของจีนหลายคนที่เข้าคุก มีเพื่อนของจีนหลายคน ต้องเป็นผู้ลี้ภัยหนีออกไปนอกประเทศมีเพื่อนของจีนบางคนที่ออกไปอยู่นอกประเทศแล้วโดนฆ่า ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราจะต้องเข้าร่วมลงนาม ไอ ซี ซี สักทีพรรคไหนไม่พร้อมพรรคเราพร้อมพรรคไหนไม่พร้อมพรรคก้าวไกลเราพร้อม พอกันทีพอกันที จบแล้วการเมืองน้ำเน่าพอกันทีจบแล้วการเมืองที่ต่อหน้าด่ากันลับหลังไปกินกาแฟด้วยกัน จีนเชื่อว่า จีนเชื่อว่า วีรชนของเราวิญญาณวีรชนของเราครอบครัวของพวกเขาสิ่งที่พวกเขาต้องการในวันรำลึก ในทุกปีไม่ใช่การร้องเพลงอ่านบทกลอนสดุดีไม่ใช่การวางพวงมาลา แต่คือการคืนความยุติธรรมให้พวกเขาแล้วจับคนที่สั่งการคนที่สั่งฆ่าสั่งยิงมาลงโทษ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ถึงพ่อแม่พี่น้องคนเสื้อแดงนะคะ ภาพในวันนี้ ลูกหลานของพวกท่าน ที่มานั่งอยู่เต็มสถานที่แห่งนี้ล้นออกไปข้างนอก จดจำภาพเหล่านี้ไว้พวกเขาออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของพวกเขาเอง ขอพ่อแม่คนเสื้อแดงออกมายืนเคียงข้างพวกเขา ถึงเวลาแล้วถ้าพวกเราร่วมมือกันถ้าพวกเราสู้ไปด้วยกันพวกเราจะไม่มีวันแพ้ สู้มัน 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 ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องโอบกอดลูกหลานของพวกเราและเราจะไม่ปล่อยให้ลูกหลานของพวกเราและคนรุ่นต่อไปต้องเผชิญชะตากรรมแบบเดียวกับพวกเราอีกเลือกก้าวไกลทั้งสองใบเปลี่ยนอนาคตการเมืองไทยไปตลอดกาลขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ชื่นใจมากๆเลยค่ะ การณิกจันทดาหรือว่าครีมเชียงใหม่เขตสองเบอร์แปดค่ะ วันนี้ครีมขอพาทุกท่านย้อนปิกไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ในวันที่ระบบเศรษฐกิจของเฮาเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีที่น้อย มีการใช้แรงงานคนเป็นจำนวนมาก กองทัพหนุ่มสาวที่เข้ามาทำงานในเมืองกรุงเข้ามากองทัพหนุ่มสาวจากต่างจังหวัดที่เข้ามาเสาะหางานทำในโรงงานในเมืองกรุง คิมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องในนี้ รุ่นใหญ่จะฮู้จักเพลงเพลงหนึ่งค่ะ ที่พูดถึงโรงงานทอผ้า ฉันทนาอ่าฉันทนาที่รักถ้าเป็นรุ่นเจนใหม่นี่อาจจะบ่ฮู้จักมอค่ะ สมัยนั้นเนี่ยย้อนปิกไป สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ฉันทนาทำงานในโรงงานทอผ้าอายุสาวปี ผ่านมา สี่สิบ ปีวันนี้ฉันทนาอายุ หกสิบ ปีรับเบี้ยผู้สูงอายุ หกร้อย บาทต่อเดือน ถามว่ากองทัพของฉันทนาและพ้องเพื่อนแรงงานในสมัยนั้นเนี่ยได้ช่วยกันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเฮามา ได้เป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ประเทศไทยของเฮาเนี่ยเป็นประเทศไทยของเฮาในวันนี้ กองทัพคนหนุ่มสาวแรงงาน สี่สิบ ปีที่แล้ว เป็นผู้ที่ทำให้เจ้าของโรงงานประสบความสำเร็จเป็นเจ้าสัวในทุกวันนี้ ถูกรัฐบาลตอบแทนด้วยเงิน หกร้อย บาทต่อเดือนค่ะ วันนี้พรรคก้าวไกลของเฮาจึงเห็นว่า ความเหลื่อมล้ำความมาเป็นธรรม เฮาจึงขอเสนอเงินเดือนผู้สูงอายุ สามพัน บาทค่ะ ขอบอกว่าพรรคอนาคตใหม่ต้องขอขอบคุณเหล่าสสอนาคตใหม่สมัยนั้นที่ช่วยกันผลักดันเงินเดือนผู้สูงอายุ สามพัน บาทเข้าสู่สภาค่ะ
ตัวนี้เปลี่ยนนะครับ
วันนี้เรามีนโยบายเงินเดือนผู้พิการเพิ่ม สามพัน บาท และที่สำคัญก้าวไกลของเราอยากส่งเสริมระบบดูแลผู้ป่วยติดเตียง ที่ดีที่ครอบคลุมที่จะสามารถดูแลผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียง สร้างงานสร้างอาชีพเพื่อผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงแหม เก้าพัน บาท เอาก็เจ้า วันนี้บ้านเฮามาต้องมีไขมารอการดูแลจากรัฐบาล เพราะว่าวันนี้พรรคก้าวไกลจะทำให้หมู่เฮาเนี่ยสามารถดูแลตัวเก่าได้โดยผ่านนโยบายสวัสดิการทั่วหน้าทุกช่วงวัยบ่ต้องแย่งกันลงทะเบียนบ่ต้องพิสูจน์สิทธิ์ความจน เพราะว่าคนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้สวัสดิการจากก้าวไกลเจ้า อู้ไปอู้มาหมดเวลาแล้วนะคะเอาใจอี้ดีกว่า ถ้าอยากคือครีมอู้ต่อกาเบอร์แปดส่งครีมเข้าไปอู้ต่อในสภายกมือคือคุณพิธาเบอร์สามสิบเอ็ดเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ขอบคุณเจ้าเชียงใหม่เขตสองต้องเบอร์แปดนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณเจ้า
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ